สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องครับเป็นจั่งใดเนาะเมื่อคืนนี้ ลาวพัฒนาโชคหมานบ่เนาะครับ มีผู้ใดโชคได้หมานบ่เนาะครับ คอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับสำหรับเลขลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ครับ สองทุ่มเนาะครับ ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็เอาของ เซียนนอนนาล่ะครับลงครับ ลงเซียนนอนนาครับ ก็ถือว่าโอเคครับงามครับนะครับเนาะ เพิ่นให้วิ่งบนล่าง แปดกับหกครับ สำหรับเลขลาวด้วยครับเด้อแปดกับหกเมื่อคืนนี้ครับ วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับเนาะวันพุธครับ ครับเพิ่นให้มากับแปดกับหกจับคู่กับแปดเจ็ด แปดสอง แปดสองครับ หกเจ็ด หกสอง หกสามหนึ่งสามครับ เลขมันออก เลขหวยลาวออกเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา กับสองแปดแปด แปดแปดแหละครับเลขบนครับ เลขล่างหาสองครับเพิ่นจับมาให้หกสอง ออกหาสองแล้วครับเนาะ บนล่างครับเกือบแตก จับเป่ามาให้ครับเลขเบิ้ลเพิ่นกับแปดแปดหกหกเนาะครับเนาะครับแปดแปดกับเข่าเต็มๆแล้วครับ งามๆเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขวิ่งวิ่งลูด ลูดแปดเพิ่นก็กลมให้แปดแล้วครับ ครับเพิ่นกันมาเด่นให้กับแปดแปดกับหกหกเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขสามตัวกับสามหกแปดแล้วครับ ครับ งามครับถือว่าได้โชคได้หมานไปน้ำกันเนาะครับเนาะ ครับ ลำลำรวยๆไปน้ำกันครับ สำหรับเลขเซียนนอนนาเลยครับเด้อ ครับ เป็นของลาวพัฒนาครับ หมู่บ้านนี่แหละครับ ครับขึ้นก็ออกไปเนาะครับเนาะครับ สองทุ่มครับ ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาของเซียนนอนนาก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ งวดที่แล้วก็เพิ่นก็เข้าศูนย์แปดเต็มๆเลยครับ ศูนย์แปดครับ งวดนี้มาออกแปดแปดอีกครับ ครับเพิ่นสิมักเลขแปดจับแปดสองเทียก็ถือสองเทียเนาะครับเนาะ เข้าสองเทียครับ เลขล่างหาสองหกสองเนาะเพิ่นให้มา เกือบหมัน ทั้งบนทั้งล่างครับ ได้ตะบนครับได้ตะบนกับเลขวิ่งวิ่งลูดเขาครับ ครับมาเบิ่งต่อนะครับเด้อมื้อนี้เพิ่นเน้นย้ำมาให้แล้วครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สามสิบแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับเลขรัฐบาลไทยครับเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาให้ครับ เลขของเพิ่น เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นก็ว่าได้เนาะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้วนี่ของเซียนนอนนากับเข่า ตกกลับแล้วครับ สี่หนึ่งแล้วครับเนาะ มันออกหนึ่งสี่ ครับอันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นเด้อครับเด้อ ครับอันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่น ครับ แปดกับหนึ่งแหละครับเพิ่นวิ่งบนล่าง ล่างกับศูนย์ครับ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวแล้วครับเลขเซียนนอนนาเนาะครับเนาะเพิ่นขายมาศูนย์ กับศูนย์ศูนย์ติดศูนย์ศูนย์ไว้ครับเพิ่นมักศูนย์ศูนย์เนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งต่อครับ สำหรับเลข ชุดเน้น ชุดเน้นของเซียนนอนนา เพิ่น เอามาให้แล้วครับเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับชุดเน้นย้ำโค้งครับ โค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ ก็เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อลอตเตอรี่ครับหาเบิ่ง พอสิมีอยู่เนาะครับเนาะสำหรับลอตเตอรี่ก็ได้ ครับอันนี้เป็นชุดเต็ม ของเซียนเพิ่น ครับเซียนนอนนา เลขเพิ่นงามอยู่ครับผมก็ว่างามอยู่ ครับเลขที่เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ เลขงามๆสำหรับเซียนนอนนาครับ เอาเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่น ชุดโค้งสุดท้ายนะครับเด้อบัดนี้ โค้งของเซียนนอนนาแหละครับ เบิ่งไปนำกันงามๆเนาะครับเนาะ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาล่ะครับ เน้นย้ำเลยครับบัดนี้ เน้นๆเลยครับ เน้นๆครับ วันที่หนึ่งนะครับเนาะ ครับเน้นๆวันที่หนึ่ง ธันวา หกหกครับ หกหกเนาะครับ โค้งก็ว่าได้ครับโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาให้เนาะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่งครับเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อลอตเตอรี่ครับสำหรับผู้มัก ถ้าผู้คัดก็ผ่านครับ ผ่านเลยครับ ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์ให้ครับ กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ทางช่องกับว่าหยังมาให้ เอฟ ซี ล่ะครับเอาแต่ตัวเลขมาฝากกันนี่ละ ครับเน้นย้ำ ของเพิ่นเป็นบนเป็นล่างเด้อครับเด้อ บนล่างไปเลย เพิ่นว่าเนาะครับเนาะครับบนล่างเพิ่นจับมาให้มีสี่คู่ครับ สี่คู่ด้วยกันครับ บนล่าง จับมาให้ครับ บ่มีเลขวิ่งครับ แปด หนึ่ง แล้วก็ห้าสี่ ห้าสี่ครับ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ เพิ่นก็เอาจับแล้วชุดเก่าของเพิ่นล่ะครับเพิ่นเน้นย้ำมาเนาะครับเนาะ สูตรคำนวณของเพิ่น ครับ เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับ สำหรับเซียนนอนนาครับ ปกตินี่ชุดเต็มของเพิ่นนี่เพิ่นสิคัดลงมาเนาะครับเนาะครับอันนี้เป็นชุด อันนี้เป็นชุด ชุดเน้นของเพิ่นครับ เลขสามตัวเลขสามตัวของเพิ่นนะครับเด้อ เลขสามตัวเพิ่นให้มาสาม เพิ่นให้มาสามหางเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มาแปด สี่ หนึ่ง แปดสี่หนึ่งครับมันก็บ่แน่นะครับเด้อมันอาจสิขึ้นไปบนก็ได้เพราะ เลขชุดมิกี้ในงวดมิกี้นี่มันออกสี่หนึ่งลาง สี่หนึ่งหนึ่งสี่นาะครับเนาะมันอาจจะเป็นไปได้ครับตัวนี้ตัวนี้สำคัญครับจับเบิ้งด้วยครับเด้อ อันนี้เป็นความคิดของสำหรับ ผมดอกครับอันทั้งอื่นจักสิว่าจังใด ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์เป็นมักศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับตัวนี้ก็สำคัญครับเนี่ย ศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ครับ งามมันคู่โตแล้วครับ สำหรับเลขเพิ่นเนาะครับเนาะครับ ผมให้งามมันคู่โตครับอยู่นี่ครับเอาไปเอาไปเบิ่งก็ได้ครับ สำหรับลอตเตอรี่ครับ หาเบิ่งได้ครับเด้อครับเลข ลอตเตอรี่งามๆ ครับสำหรับสุดเซียนนอนนาเลยครับเด้อ เน้นๆของเพิ่นแล้วครับ เพิ่นของเพิ่นก็ดีมาตลอดอยู่ครับอิหยังเพิ่นก็ดีครับ คือเพิ่นเป็นสูตรคำนวณเนาะครับเนาะ เลขสูตรเลขคำนวณของเพิ่น ครับแล้วให้แล้วหน้ามาแล้วเพิ่นก็ คือคล่องอยู่เนาะครับบ่บัดนี้ เบิ่งหันเพิ่นก็สิยากให้ยากหน้าเพิ่นล่ะ เรียกเพิ่นบ่เข้าจักเที่ย ครับงวดนี้ก็มั่นใจเพิ่นว่าครับ เพิ่นแล้วเขาแล้วน้ำแล้วครับ ครับนี่เป็นชุดเน้นๆครับเน้นย้ำเนาะครับเนาะ ชุดโค้งสุดท้ายของเซียนนอนนาครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกล่ะครับ บนล่างไปเลยครับ ครับไปทั้งบนทั้งล่างครับ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งห้าสี่ ห้าศูนย์แปดศูนย์ครับ สำหรับเลขเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาครับ เลขสามตัวก็แปดสี่หนึ่ง ห้าสี่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับครับ ใครจะลืมเลยครับเด้อศูนย์ศูนย์หนึ่งงามๆครับ ขอไปจับไปบายเบิ้งครับลอตเตอรี่ครับหาเบิ้งครับ ถ้าผู้ได้มักก็จัดครับผู้ได้คัดกับพานครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับมันก็มีความเสี่ยงด้วยครับเด้อ ครับพิจารณาไปนำกันหลายๆทางครับ ผู้ใดมักก็จัดไปเลยครับ ผู้ใดคัดก็เลื่อนผ่านไปครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่อย่างไรเนาะครับเนาะครับ เชียงยาพาเลาะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อ ก็สุขๆมันๆครับ ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ